ค่ะสำหรับเวิร์กช็อปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของการ มาทำ Luminosity กันนะคะ ในการเลือกช่วงแสงที่เราต้องการค่ะ น้ำหนักหรือว่าแสงหรือตัว Shadow ต่างๆของภาพนะคะ โดยการใช้เครื่องมือ TK Action นะคะ แล้วก็เจ้าตัว TK7 Rapid Mask นะคะ เข้ามาช่วย ทีนี้โจทย์ที่อาจารย์เตรียมมาให้นะคะ จากตัวอย่างนี้ก็คือเราจะมาเลือกบริเวณช่วงแสงสว่างของโคมไฟตัวนี้นะคะ ก็คือจะเลือกแสงที่สว่างสุดหรือ แสงที่น้อยลงมาสว่างน้อยลงมาอีกนิดนึงก็แล้วแต่อาณาเขตที่เราต้องการนะคะ โดยเริ่มจาก มาดูเครื่องมือด้านขวาค่ะ ในส่วนของเจ้าตัว Rapid Mask นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ Dark Light ค่ะ ความมืดความสว่างนะคะก็จะมีเลเวล 1-6 เนี่ยให้สังเกตจากสีตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่หมายเลข 6 ก็คือ มืดมากที่สุดนะคะ หรือจะเป็น Shadow ที่มืดมากที่สุดนะคะไล่ไปจนถึงเลข 1 ส่วนถ้าเป็นฝั่ง light นะคะ เลข 1 ก็คือจะเป็นแสงสว่างที่น้อยที่สุด เลข 6 ก็คือแสงสว่างที่มากที่สุด ทีนี้เพื่อเห็นภาพก็เดี๋ยวเราเอาเมาส์มาติ๊กกันเลยค่ะ โจทย์ของเราคือการเลือกช่วงแสงตรงนี้ ถ้าเลือก light 1นะคะ ภาพก็จะปรับเป็นขาวดำและสังเกต light 1อาณาเขตของสีขาวจะเยอะนิดนึงนะคะ light 2 light 3นะคะ ก็จะเริ่มปรับน้อยลงมาเรื่อยๆ light 4 5 6 6 ก็คือช่วงที่เป็นแสงที่สว่างที่สุดของภาพ ทีนี้ ขอเลือกสักประมาณ เวล 2แล้วกันนะคะเจ้าตัว light 2ทีนี้พอเลือก light 2นะสำหรับภาพนี้ขาวดำเนี่ย ส่วนที่เป็นสีขาวคือส่วนที่เราจะ selection กันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีดำก็คือส่วนที่เราจะไม่เลือก ทีนี้เพื่อให้เกิดความ contrast กันมากกว่านี้นะคะ ขาวจะได้ขาวขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย เราจะมีเครื่องมือในส่วนของ modify ค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีตัวสี่เหลี่ยมตัวแรกก็คือเจ้าตัว shadow นะคะ หรือ mid tone แล้วก็ highlight เนี่ย มาช่วยในการปรับ สมมติอาจารย์ปรับเจ้าตัว highlight เพิ่มนิดนึง เพื่อดึงความสว่างขึ้นแล้วก็ลด นะคะ ก็ทำให้มัน contrast ขึ้นมา แล้วก็สิ่งที่ต้องการก็คือในส่วนของโคมไฟนะคะ ถ้า ท้องฟ้าไม่ต้องการเราก็ต้องระบายท้องฟ้าให้เป็นสีดำโดยการใช้เครื่องมือของ TK นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเจ้าตัวพู่กันสีดำค่ะ อะไรที่ไม่อยากให้มีผลกระทบก็ติ๊กพู่กันสีดำแล้วก็ไประบาย ปรับหัวเมาส์ด้วยการกดบอใบไม้หรือลอลิงนะคะ อย่างเช่นไม่อยากให้โดนในช่วงที่เป็นส่วนของท้องฟ้าแล้วก็ระบายได้เลยค่ะ บอใบไม้ลอลิงก็ปรับไส้ปรับขนาด ตามบริเวณที่เราจะไป ใช้งานนะคะ โอเค จากนั้นนะคะหลังจากที่ได้ภาพที่เป็นขาวดำบริเวณที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาดูในส่วนของการทำ selection นะคะ โดยการใช้เครื่องมือในส่วนของ output นะคะ ติ๊กที่ปุ่มสี่เหลี่ยมเส้นปะตัวนี้ค่ะ ก็คือจะทำให้เกิด selection เราจะรู้ได้ไงว่าเกิด selection ขึ้นแล้วนะคะ จากภาพเนี่ยยังไม่มี selection นะคะ แต่สังเกตที่หน้าต่างก็จะมีเส้นปะสีแดงแบบนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ เพื่อเห็น selection นะคะ อาจจะต้องใช้เครื่องมือในส่วนของ TK Action ฝั่งซ้ายเนี่ย ปุ่มเครื่องหมายบวกแล้วก็เส้นปะนะคะ เอาเมาส์ติ๊กเลยนี่ก็คือปุ่ม show hide selection ติ๊กหนึ่งครั้งเขาก็จะทำการเลือกให้แล้วนะคะ ติ๊กอีกครั้งหนึ่งก็คือซ่อน โชว์ซ่อนนะคะ จากนั้นถ้าเราได้ selection แล้ว แล้วเรามาปรับเจ้าตัว adjustment เลยเนี่ย ข้อเสียคือมันจะปรับได้แค่ครั้งเดียว แล้วเราอาจจะไม่เห็นภาพว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน ฉะนั้นอาจารย์ก่อนที่จะเริ่มปรับ adjustment นะคะ ที่ layer เนี่ยเราจะกด command J ค่ะ เราจะได้ในส่วนของ selection ออกมา1 layer แล้วก็มาเริ่มปรับนะคะ อย่างเช่นอาจารย์ใช้ curve ละกันนะคะ ก็ลองมาปรับ ทีนี้เวลาปรับเนี่ยสังเกต ถ้ามันไปทั้งภาพให้กดเจ้าตัว clipping นะคะ clipping ก็คือการกำหนดเฉพาะตัว layer เท่านั้นนะคะ จะไม่มีผลกระทบกับ layer ด้านล่างนะคะ แล้วลองอาจจะดึงแบบให้มัน over นิดนึงนะคะ จะได้เห็นว่ามันจะปรับแสงตรงไหนของรูปนะคะ โอเค จากนั้นเนี่ยค่ะเราอยากจะปรับค่า ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะปรับอะไรเพิ่มเติมอีกก็เจ้าตัว TK7 แล้วก็เจ้าตัว adjustment ปรับเพิ่มเติมได้เลยค่ะ